ใบกล้วยอ่อน
อืม
เข้าปาก อืม
เห็นเขาบอกว่าเมนูนี้อร่อยมาก จะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวมาลองกันเลยค่ะวันนี้ วันนี้เราจะเอาใบกล้วยอ่อนมาทอดกันนะคะทุกคน อันดับแรกก็ขอหั่นครึ่งนิดนึงเพราะใบกล้วยคือใหญ่มาก นี่คือฝ่าฝนไปเอาเลยนะ โคตรจะลงทุนนะบอกเลยวิธีทำก็แสนจะง่ายค่ะ
เลย
ล้างเสร็จแล้วเช็ดให้แห้งนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นแบบฝอยๆค่ะ พอดีคำนะจ๊ะไม่ต้องหั่นใหญ่ไปแล้วก็ไม่ต้องหั่นเล็กไปค่ะ หั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เพลินดีนะดูสิทุกคน ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยว่าไป เสร็จแล้วก็ลงทอดเลยจ้า
คนคนคน คนแล้ว
ไฟเบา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 
เออมันมีน้ำมันมีน้ำ มันจะจุดประทัด สวยมากสวยมากเจ๊
ถือนะถือนะ
ไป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  วงแตกเลยเมื่อกี้
เขียนเลยนะ
อืม
จะหกวะเนี่ย
ไม่หก
ใช่ไหมอ่ะ
พอ
อย่างน้อยสีมันก็ไม่ค้ำวะ อืม
นี่ เออมันก็หอมอ่ะ
ใช่สีไม่ค้ำกับรอบนั้นใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่อุ๊ยอันนี้หอม
จุ่มนิ้วแล้วก็โรยเออ
พอ เสร็จแล้วได้เวลากินฮะฮะ กินหอม กินแบบสดๆโชว์ก่อน รสชาติจะเป็นยังไงเนาะ เหมือนมันฝรั่งว่ะ
อืม อืมกับส้มตำ อ่า
เรากินกับส้มตำ ลองสิ
เรื่องไหน
กินกับส้มตำแล้วมันโดนกลบรสชาติ กินเปล่าๆดีกว่า
<laughs>
อืม กินเปล่าๆดีกว่า
อืม
กับส้มตำมันก็อร่อยอีกแบบแต่ว่ามันโดนกลบรสชาติ อืมเออมันอร่อยว่ะ
อ่า
แต่ตอนทอดทุลักทุเลไปหน่อย น้ำมันกระเด็นฉ่ำอ่ะนะ
อืม
อืม เป็นเมนูง่ายที่ง่ายมากเลย แค่ไปหาใบกล้วยอ่อนมา หั่นเป็นแว่นๆๆๆแล้วเอาไปทอดกับน้ำมัน แค่นั้นเลย
อืม
แต่กระเด็นมากเลยน้ำมันอะเนาะ กระเด็นจนน่ากลัว หรือเช็ดไม่แห้งก็ไม่รู้นะ อืม